ท่านอิบนุละฮีอะห์ ถึงแม้ว่าชายคนนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านผู้รายงานคนนี้อาจจะเป็นผู้ที่เขาเรียกว่าอยู่ในสถานะการวิพากษ์วิจารณ์นั่นก็คือไซยูนฮิฟ เป็นผู้ที่ คือเป็นผู้รายงานที่ ความจำเนี่ยไม่ค่อยดีนัก ไม่ค่อยดีนักแต่ ด้วยกับ ผู้รายงานคนนี้เนี่ยมันมีหลักฐานมากมายเป็นหลักฐานไม่ว่าจะเป็นมุตาบะอะห์สายรายงานที่มีความหลากหลาย พาดพิงไปยังโต๊ะครูคนเดียวกันหรือว่ามีสายรายงาน ที่มีความหลากหลายต่างโต๊ะครูกันโดยมีการสนับสนุนหลักฐานซึ่งกันและกันดังนั้นหลักฐานในหะดีษบทนี้ถือว่าเป็นหะดีษที่ สามารถที่จะพาดพิงไปยังท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โดยสรุปแล้วพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเป็นหะดีษฮัสซันลิกอยริฮิ ลงมาดูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราก็จะมาแกะในแต่ละประโยคเพื่อที่จะเป็นการศึกษาซึ่งกันและกันถ้อยคำที่ว่ามันตะอัลละกอ ใครก็ตามที่ยึดใครก็ตามที่แขวนคำว่าตะอัลลุกพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบรรดานักวิชาการเนี่ย ให้ความหมายเดียวกับคำว่าตะลีกนั่นก็คือการแขวน ไม่ใช่เป็นการเชื่ออย่างเดียวแต่ใครก็ตามที่แขวนเนี่ย ใครก็ตามที่ผูกสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่คอของเขาหรือว่ามือของเขา หรือว่าต้องการที่จะคุ้มครองให้รอดพ้นจาก เพศภัยต่างๆ สิ่งที่เขาแขวน คือเครื่องรางของขลัง หรือว่าตาขุดหรือว่าเขาเรียกว่าตาขุดพี่น้องผู้ที่มีมานั่นก็คือ เอ่อ คอรอซาน เหมือนกับตาขุดเหมือนกับสร้อยคอที่เขาผูกแล้วก็มีระโยระยาง หรือว่า อาจจะเป็นไปได้ว่าอัตตมาเอ็มเนี่ย มันกว้างพี่น้องผู้ที่มีมาไม่ว่าจะเป็น สายสิญจน์เหมือนกับคนต่างศาสนิกเมื่อเวลาต้องการที่จะ ได้รับความสิริมงคลอย่างนั้นอย่างนี้มักที่จะนำสายสิญจน์นักมักที่จะทำได้มาผูกที่ข้อมือบ้าง ที่คอบ้างที่อะไรบ้าง เพื่อที่จะปกป้องหรือว่าปกป้องจากอาเพศหรือว่าปกป้องจากโรคภัยไข้เจ็บ เดี๋ยวนี้พี่น้องผู้ที่มีมาในสังคมมุสลิมบ้านเราเนี่ยก็เยอะมากเหมือนกัน เพราะอะไรล่ะพี่น้อง จุดประสงค์เพื่ออะไรล่ะผูกเพื่อที่จะอย่าให้เด็กร้องอย่าให้เด็กงอแงอย่างนี้เป็นต้นพี่น้องทั้งๆที่วิธีการเหล่านี้เนี่ยมันเป็นวิธีการที่ไม่ถูกต้องดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีหมานอยากที่จะฝากให้ผู้ปกครองทุกคนเมื่อเวลาต้องการที่จะปกปักรักษา ให้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดเลือกสิ่งที่ถูกต้องที่สุด